สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะฮะและห้องรองเท้าของเขา ปั๊บ เดี๋ยวนี้ <coughs> เอฟ ซี ผม เซียนมากนะฮะแค่ดูกล่องแวบๆก็รู้กันเลยว่าเป็น สินค้ายี่ห้ออะไรรองเท้ายี่ห้อไหน เรามาเปิดกันเลย มนุษย์ตะขาบชอบเปิดคัตเตอร์ เอ้ย ไม่ค่อยพังนะแปลกมากกับ ค่ายสามหกหนึ่งคือกล่องจะไม่ค่อยพังนะ ถือว่าสภาพโอเค สามหกหนึ่ง นะ All Speed ก็เป็นรองเท้าแนวซิ่ง กล่องสีขาว กล่องสีขาวเป็นรองเท้าระดับ กลางบนถ้ารองเท้าทั่วไปก็จะเป็นกล่องสีน้ำตาลแต่ก็ไม่แน่ เรามาดูอะไรขำๆกันอีกเช่นเคย คู่นี้ สิบเอ็ด สี่สิบห้า สองเก้าศูนย์ เราเตือนอีกครั้งหนึ่ง สำหรับไซส์ผมมันตรงหมดแต่ไซส์อื่นผมอยากให้ดูแค่ อี ยู ปั๊บเปิดไป รองเท้าที่ แฟนเพจ บอกให้ แล้วก็ป้ายยาผมบอกว่าให้ไปซื้อมาลองสักทีหนึ่ง นะ มาละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู คือเปิดกล่องออกมาทีแรกแบบ กลิ่น Metaspeed กลิ่นเดียวกันเลยแบบกลิ่นรุนแรงมาก อันนี้คือรุ่นอะไรใครทราบบ้างคือ เดี๋ยวนี้ คือจริงๆแล้วอะมันเป็นมานานแล้วนะสามทั้งทุกแบรนด์เลยก็ว่าได้ของค่ายจีนคือเขา เขาซอย ระดับชั้นรองเท้าการใช้งานของรองเท้าเนี่ยถี่มากนะครับ เนื่องจากอะไรพอเขาซอยถี่ มันจะเป็น เขาเรียกว่าคือราคามันจะไม่เท่ากัน นะ ผมสอบถามไปเนี่ยเขาบอกว่าคนจีนจะใช้รองเท้าแบบตรงกับที่ตัวเองต้องการเช่น ฉันเป็นคนวิ่งแค่นี้ฉันก็ใช้รองเท้าประมาณนี้จะไม่เหมือน ชาวไทยเราที่ชอบซื้อเผื่อนะมันเป็นนิสัยปกติของคนไทยคือที่ชอบซื้อเผื่อผมก็เป็นคนชอบซื้อเผื่อนะ วิ่งช้าแต่ซื้อ super shoe มาใส่อะไรแบบนี้ก็อารมณ์ประมาณนั้นแต่แบบของเขาคือต่างกันร้อยสองร้อยบาทสามร้อยสี่ร้อยเนี่ยมีผลกับชีวิตฝรั่งก็เช่นกัน นะ เดี๋ยวผมขอไปวัดน้ำหนักแป๊บหนึ่ง สองเจ็ดห้า สองเจ็ดห้า ปึ๊บ เราตามธรรมเนียมของมนุษย์ตะขาบต้องเอารองเท้า รุ่นเก่ากว่า มาเทียบกัน นี่คือ Flame Flame เอียง อันนี้รู้สึกจะเป็น Flame สี่นะ Flame สี่ Mix ที่ผม เอ่อเคยรีวิวไปแล้ว นะ วิ่งวันแรกก็ซัดไปเลย สิบหกโลแล้วลู่ตัดซะก่อนก็เลยหยุดวิ่ง Flame สี่ Mix หนักอยู่ที่ สอง ห้าเก้า คู่นี้สองเจ็ดห้า ไซส์เดียวกันนะ แต่ทำไม อ๋ออ๋ออ๋อเท่ากันเท่ากันไซส์เท่ากัน ทำไมรองเท้าหนักขึ้นล่ะตั้งสิบห้ากรัมสองเจ็ดห้ากับ โอเคเข้าใจได้เจอแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นอ่าอ่าอ่า มันหนักอะไรขึ้น อ่ะมาดูเทียบกันก่อนห้า Mix ผมไม่มีเอ๊ะไม่ใช่ สี่จุดห้า ไม่มี สี่จุดห้า ถ้าตามความคิดผมก็คืออาจจะปรับโฟมนุ่มแล้วก็ ปรับ upper นะอันนี้คือ นี่ สี่จุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ มันจะต่างกันชัดนะรุ่นจุดห้าก็คือจะเป็น แบบเดิมๆ ต่างกันตรงไหนอ่ะเห็นไหม นะครับ ยางเต็มพื้นขึ้น คว้านกลางน้อยลง นะแล้วคว้านเป็นส่วนๆคว้านหน้า คว้าน ตรงกลางเล็กๆคว้านตรงส้นแบบนี้นะอันนี้คว้านยาวมาเลยแล้วบริเวณนี้ นะคว้านโชว์แผ่น เป็นรองเท้าคาร์บอน จะบอกว่าเป็นรองเท้าคาร์บอน ตัวเริ่มต้นตัวเริ่มต้นเขาก็มีทั้งทั้ง Mix นะทั้ง เอ่อ Flame อี ที นะตอนนี้ Flame อี ที ออกมาเป็นเป็น Flame สี่ อี ที ซึ่ง Flame อี ที สี่ อี ที ผมไม่ได้ซื้อ Flame สี่ อี ที เนี่ยเป็นคาร์บอนเช่นกันหรือเป็น ไฟเบอร์กลาสน่าจะเป็นไฟเบอร์กลาส มันก็จะต่างนิดนึงแต่ว่า มีความใกล้เคียงกันบ้างต่างกันแค่แผ่นนะแล้วก็อะไรเล็กน้อย การการที่ว่าเขาซอยรุ่นย่อยขนาดนี้เพราะว่าตอบสนองการเลือกความเหมาะสมของคนได้ดีที่สุดนะครับ อย่างแรกเท่าที่ผมถ้าดูด้วยตานะ ผมว่าฐานมันกว้างขึ้น ใช่ไหม ใช่จริงๆ นิดหนึ่งนะด้านหน้ากว้างขึ้นประมาณสามมิลลิเมตรนะครับ ตรงกลาง หก ส้นเท่ากันนะหน้ากว้างขึ้น หมายถึงพื้นด้านล่างนะไม่ใช่ไม่ใช่หน้าตรงนี้นะแต่เท่าที่ดูเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าการสวมใส่มันน่าจะกว้างขึ้นเปลี่ยน upper ดู ก็มันก็คล้ายๆเดิมนะมันก็แค่เหมือนคนละลายอ่ะเป็น mesh คนละลายกัน ดูมีราคาขึ้นนะสวยขึ้น เป็นยังไงอ่ะลองเทียบกันดู ห้า สี่ มี pull tab เหมือนเดิมนะครับ เป็นรองเท้าแบบคาร์บอนเริ่มต้นเอาไว้วิ่งยาววิ่งสบายๆนะสำหรับผมผมวิ่งวันแรกอย่างที่บอกคือสิบหกโลยาวงงแล้วลู่มันร้อนจัดนะก็เลยอากาศร้อนด้วยก็เลยตัดไปก่อนแล้วผมก็เลยขี้เกียจวิ่งต่อนะทั้งๆที่ขาไม่ได้ล้าไม่อะไรเลยเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างนุ่มหนึบแน่นนะครับออกไปทางแน่นโฟมตัวนี้เป็น quick แต่เขาจูนมาค่อนข้างแน่นหนึ่งละสองคือมันหนามากสามคือยางมันเต็มผืนเพราะฉะนั้นมันเลยรั้งทำให้รองเท้าค่อนข้างตึงแน่นนิดนึงนะ <coughs> Mix มาจากอะไรเขาบอกว่าคุณสามารถเอาไปวิ่งได้หลายพื้นที่นะครับทั้งพื้นคอนกรีตพื้นยางมะตอยพื้นดินแบบเรียบแห้งนะไม่ใช่รองเท้าเทรลเราต้องพูดอย่างนี้พื้นดินที่เรียบแห้งพื้นลูกรังอะไรแบบนี้วิ่งได้อารมณ์นั้นก็คือยางมันเต็มแล้วก็ดอกค่อนข้างจะลึกนิดนึงนะก็คือทนทานด้วยแล้วก็สามารถเกาะถนนที่ไม่เรียบนักได้ดีนั่นเองนั่นก็คือที่มาของคำว่า mix อันเก่าระวัดนิดหนึ่งความสูงอยู่ที่ปึ๊บสี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรในด้านท้ายด้านหน้าอยู่ที่สามสิบสองมิลลิเมตร สามสิบสาม drop แปด drop เจ็ดนะอ่ะมาวัดเจ้าห้า mix กันบ้างผมว่ามันก็ไล่ๆกันแหละห้า mix อยู่ที่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจริงเหรอ เออ เอาเอา ทำไมผมวัดได้ตั้งสี่สิบ ห้าครึ่ง อ่ะวัดขอวัดข้างในอีกหน่อยได้ไหมเมื่อกี้วัดข้าง จริงเหรอ ถ้ามันสี่สิบห้าครึ่งจริงนี่คือมันกลายเป็นรองเท้าที่แบบ เอาสิสี่สิบ สี่สิบหก อืมดูด้วยตาเมื่อกี้มันก็แบบดูหนาแต่ไม่คิดว่าจะหนากว่าขนาดนี้นะ โอ้โหสี่สิบหก สามสิบเจ็ดกว่า เกือบสามสิบแปดอ่ะ คุณอะไรเนี่ย คุณจะมากินตลาดอะไร ไม่ผิดนะสี่สิบห้าครึ่ง จริงๆ <coughs> อันนี้คือหมายความว่า เรายืนแล้วสูงจากพื้นเท่าไหร่ ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่ารองเท้าที่หนักขึ้นมาสิบห้า กรัมไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตเลยคุณจะได้ความสบายที่มากขึ้น เออโอ้โหมันชัดฮะ ชัดอะชัด ชัดชัดชัดสูงขึ้นจริงๆนะความสบายที่มากขึ้นแก้มเขาทำใหญ่ขึ้นด้วยนะแต่ทำไมมันเบาลงถ้าอย่างนั้นก็คือรองเท้าเบาลงที่สำคัญคือ คุณได้ปีก คาร์บอน ด้านนอกด้วยในขณะที่รุ่นเดิมไม่มีปีก นะไม่มีปีกคาร์บอนยื่นออกมาเลยทั้งด้านนอกด้านในแต่ใช้ความแน่นของโฟม ในการเพิ่มความมั่นคงนะครับโฟม ซี คิว ที Quick คือเขาตั้งใจเขียนคำว่า Quick แหละแต่น่าจะเหมือนยาทำใจบ้านเราก็คือห้ามเขียนคำว่า Quick โดยตรงเขาก็เลยเขียน Kick อ่านว่า Kick แล้วกัน นะก็แปลว่าเร็วนั่นแหละ ทรงไม่หนีจากเดิมตุ้มตุ้ยกว่าเดิม นะแล้วก็ เอ่อด้านบนเหรอ กลางเท้ากว้างขึ้นนะกลางเท้ากว้างขึ้นนิดนึงด้านบนแล้วนะอันนี้พูดเราพูดกันถึงด้านบนละ มาดูความหนาของปีกนิดนึง ไม่ได้หนามากนะเนี่ยแค่เนี้ย คุณว่าหนาไหม มีตั้งแต่กลางเท้าไปจนถึงนี่ ความมั่นคงผมว่าคือ คนเท้าล้มวิ่งช้าหน่อยนะอยากได้คาร์บอนเราไม่อยากจ่ายแพงไปถึง Flame สี่ Flame สี่จุดห้า Flame ห้าที่ผมชอบเชียร์ นะครับ ก็มาใช้ตัวนี้แทนน่าจะได้ โฟมอ่ะเรามาดูโฟมกัน ก็สไตล์ Quick นะนุ่มหนึบแล้วมันหนาด้วยแล้วดันมี ปีกนี้อีก ไม่ต่างกับคู่เดิมเท่าไหร่ ต่างไอ้นี่นิ่มกว่านิดหนึ่ง คนที่จะพิสูจน์ได้ก็คือชอ จิ้ม ปาบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบจุดห้า สี่สิบเอ็ด นะครับ เฟรมสี่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดจุดห้า สามแปดห้าครับ ที่ส้นสามห้า สามห้าห้าอ่า สามหก อุ้ยไปกดแผ่นเข้า แผ่นมันแข็งอยู่แล้วนะ สามเจ็ด สามห้า สามห้าห้าสามหก นุ่มขึ้นแน่นอน นะตัวนี้สี่สิบ สี่สิบเอ็ดนี่เหลือประมาณสามหก สามเจ็ดอะไรประมาณนี้อ่ะบีบ บีบต่อ โอ้โห มาแนว Super Trainer เลย เออ จะว่าไปสามหกหนึ่งก็ยังไม่มี Super Trainer นะ นี่คือจะมากินตลาดกับ Super Trainer พวกที่หนาเกินสี่สิบแบบใส่แผ่น Super Trainer ใส่แผ่นนะอันนี้คนละแบบกับพวกที่ตอนนี้กำลังฮิตฮิต foam top เบาๆไม่มีแผ่นอันนี้แผ่นเต็ม หนาสี่สิบหก นึกไม่ออกคืออะไรบ้างเอ่อ Sonic Blast นะแล้วก็มี Brooks Hyperion Max แล้วก็มีอะไรอีกเอ่อพวก พวกหนาๆสี่สิบหก เอ่อ New Balance เอส ซี Trainer วี สาม วี สี่ จริงๆ วี สี่ ไม่มีนะ น่าจะเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคอะไรประมาณนี้นะ Super Trainer ที่แบบเอาไว้วิ่ง long long run ดีๆหรือแม้แต่ Neo Vista อะไรอย่างนี้ Neo Vista สอง อ่ะเมื่อกี้บีบหมดแล้วเนาะ นิ่มขึ้นจริงๆอ่ะมางอ สปริงด้านหน้าพอมี ตรงกลางทีนี้จะงอไม่ได้เพราะว่า มีอันนี้เพื่อการ transition เพื่อความมั่นคง เฮ้ยมัน คือรองเท้าตุ้มตุ้ยขนาดนี้สองร้อยเจ็ดสิบห้าผมว่ามันโอเคนะ คู่เดิมอ่ะเดี๋ยวลองงอให้ดู คู่เดิมดูงอง่ายนะ แต่ตรงกลางแข็ง ทั้งๆที่ไม่มีปีกตลกมาก อืม เนี่ย เพราะว่ามันมีตรงนี้รั้งไว้นั่นเอง ในขณะที่ผมว่าเจ้าเนี่ย จะนุ่มนวลขึ้นอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่ามันเจาะบริเวณนี้ลึกมากนะ การที่เจาะให้ลึกมากเนี่ย แผ่นมันให้ตัวได้ง่าย โฟมมันจะให้ตัวได้ง่าย เดี๋ยวเราลองใส่ดีกว่า แล้วก็ไปลองเหยียบกัน แล้วเดี๋ยวมาเล่า เดี๋ยวพูดเลย ลองไซส์ก่อนนะครับ เท้าผมยี่สิบแปด ลืมให้ดูข้างใน ยังไม่ได้ให้ดูรองเท้าเลยอะจะใส่ละ นะ ประมาณนี้ ฮึบ ฮึบ นะ ลิ้นเป็น gusset หนาไม่มาก นะครับ ไม่ได้เหมือนรองเท้าซิ่งจ๋า เออ upper เป็นทรงขึ้นนะ ไม่ค่อยแบนเท่าไหร่ อันนี้มันแบนนะ แบบทรงน้อยกว่า ลิ้นมี gusset ด้วย อันเดิมมีปะ อันเดิมก็มีนะ ก็คือเน้น long run เน้นความกระชับ เน้นการใส่สบาย เน้นการล็อกเท้าที่ดี นะถ้าถามว่าเอาไปวิ่ง ทำความเร็วได้ไหม ถ้าเน้นทำความเร็ว ตอนนี้ถ้าเป็นแบบนี้ชัดเจนแล้วว่า ถ้าคุณอยากทำความเร็ว คุณต้องไปเป็น Flame สี่ อี ที เฮ้ย ใส่สบายขึ้น อย่างแรกเลยนะ ใส่สบายขึ้น มัน ผมรู้สึกมันโล่งโปร่งขึ้น ไม่ฟิต ไม่แน่นแบบคู่เดิม คู่เดิมมันจะกระชับกระชับเหมือนรองเท้าแข่งหน่อย โอ้โห หน้าคว่ำ ตามสไตล์มิกนะ ก็คือเลย ball of foot ปุ๊บหัวทิ่มลงไปเลยปึ๊บ ด้านหน้า ไม่รู้สึกถึงแผ่นแต่แน่น งงไหม คือเหยียบไปแล้วแผ่นไม่ตีเท้าแต่แน่นนะ ไม่ใช่ยุบง่าย รองเท้ามีความมั่นคง สูงมาก กลางเท้า ไม่คอดมาก แทบไม่ดันอุ้ง นะครับ ปีก ที่สูงขึ้นมาไม่รำคาญไม่ทิ่มเท้า ส้นเท้านุ่มเด้งกว่าเดิม ค่อนข้างรู้สึกได้ รองเท้าคู่นี้ลงเต็มเท้าจะสนุกสบาย เด้งกลิ้งลงส้น ได้อยู่นะ มั่นคง ทรงเวลาดูข้างบนดูซิ่ง น้อยกว่าเดิมพอสมควร นะ คู่เดิมมันจะดูเพรียวๆหน่อย ไอ้นี่กลมๆหน่อย ประมาณนี้น่ารักดี แต่ไม่ได้อุ้ยอ้าย ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่ถึงขนาด พวก Max Cushion อะไรแบบนั้น ทรงด้านข้างเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะ โฟมมันก็เป็น อะไรเนี่ยเขาเขียน Quick Float ด้วย Quick Float น่าจะหมายถึง แผ่นคาร์บอนใช่ นี่นะเขามาเขียน Quick Float ตรงนี้แต่เขาควานไม่ถึงแผ่น นะก็ก็เป็น ชื่อแผ่นคาร์บอน ส่วน Quick ก็เป็นชื่อโฟม นะเราไม่มีมั่วนะถึงผมจะไม่ชอบดูสเปคนะแต่ผมไม่เคยพูดอะไรมั่วๆนะ ด้านในมาดู insole นิดหนึ่ง insole เป็นยังไง ติดกาวด้วยอะติดปะไม่ติดไม่ติดเฮ้ย insole ไม่ใช่ insole อันเดิมติดนะ อันเดิมเป็น insole เรียบๆอันใหม่เป็น insole ถอดได้ คือเน้นสากลมากขึ้นดูดีขึ้น รองอุ้งเท้าผ้าดี วัสดุดีบอกไหมว่าเป็นอะไร ไม่บอกแต่วัสดุดีนะ เป็นโฟมหนาประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่ สี่ มิล นะครับยกขอบโดยรอบ งานเนี้ยบสวยงาม แต่กลิ่น แรงจริง กลิ่นเคมีอะนะคือ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะที่รองเท้าจีนเขาจะทนกว่า รองเท้าบางแบรนด์นะรองเท้าแบรนด์ญี่ปุ่นเขาก็มีกลิ่นแบบนี้ก็คือทั้งสี และกาวมันจะเป็นแบบไม่รักโลกถ้าพูดจริงๆก็คือแบบนั้นมันก็จะ ทนทานกว่ากาวรักโลกซึ่งไม่มีกลิ่นและ โดนน้ำไม่ได้แช่น้ำนานๆเสียเฮ้ยเป็นอะไรที่นั่นนะ ดูน่าใช้สีสันสวยงามน่ารักสาวๆน่าจะถูกใจมีสีชมพูมีสีอะไรแบบนี้แต่ผมว่าสีนี้ดูใส่ง่ายเป็นรองเท้าที่ดูอ้วนเทอะทะกว่าอันนี้พอสมควรแต่พอเห็นว่าน้ำหนักขึ้นแค่สิบห้า กรัมกับความสูงที่เพิ่มมาอีกถึงห้ามิลลิเมตรแล้ว คุ้มค่าที่จะเพิ่มนะแล้วก็ น่าใช้ลองรัน วิ่ง easy วิ่งอะไรวิ่งไปเถอะใช้ทิ้งทิ้งคว้างๆทนพังแบบ ไม่ใช่ทิ้งคว้างๆใช้แบบ ไม่ต้องระมัดระวังมากทนทานนะโฟมพวกนี้ผมยังไม่เคยเตะอะไรแล้วพังสักทีเหมือนกัน นะประมาณนี้ เดี๋ยวไปลองวิ่งแล้วเดี๋ยวมาเล่าสำหรับเจ้านี่ถือว่า happy นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจกันแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมนุษย์ตะขาบสวัสดีครับ
R T M S. R T M S. R T M S.